ชีตสำหรับพิมพ์ภาพหน้าเค้กและผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ สิบแปด ระบบบริหารจัดการฟาร์มโคนม สิบเก้า แพลตฟอร์มฝึกอบรมเสมือนจริง ยี่สิบ แพลตฟอร์มบ้านอัจฉริยะ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาขึ้นรูปของด้วยของเหลว แผ่นอลูมิเนียมสำหรับชิ้นส่วนถังน้ำมันรถจักรยานยนต์ด้วยซอฟต์แวร์ ซี เอ อี ยี่สิบสอง ตัวจำลองแบบการรบกวนแม่เหล็กและไฟฟ้าสำหรับความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้าและในโครงการระบบราง ยี่สิบสาม รถบัสไฟฟ้า ค่ะ ยี่สิบสี่ การผลิตและทดสอบใบจักรเรือแมงกานีสอลูมิเนียมบรอนซ์ ยี่สิบห้า หุ่นยนต์ทำลายวัตถุระเบิด ยี่สิบหก ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยจากพืชเพื่อการควบคุมเพลี้ยไฟและแมลงศัตรูในโรงเก็บ ยี่สิบเจ็ด จุลินทรีย์คึกคักสำหรับเกษตรปลอดภัย เกษตรมูลค่าสูงนะคะ ยี่สิบแปด ค่ะ การพัฒนาวิธีการและสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสำหรับขับผ่ามะพร้าวกะทิเนี่ยเพื่อสร้างมะพร้าวกะทิล้วนอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับอุตสาหกรรมการแปรรูป ยี่สิบเก้า กระบวนการผลิตสารคงตัวแบคทีเรีย เซลลูโลสจากวุ้นมะพร้าวสำหรับใช้เป็นชีววัสดุทางธรรมชาติชั้นสูงสำหรับอุตสาหกรรมยาอาหาร วัสดุทางการแพทย์และบรรจุภัณฑ์นะคะ ชื่อว่าเซลโลกรัมนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่ สามสิบ จะเป็นในส่วนของการพัฒนาอุตสาหกรรมสีกันไฟชนิดพองตัวนะโดยใช้วัสดุนาโนจากแร่ไทยนะสีกันไฟชนิดพองตัว บี หนึ่งแปด นั่นเอง นี่ก็คือ สามสิบ บูธ